สวัสดีครับสวัสดีบนอยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าครับผม หลังจากเฮา บ่พอกันโดนครับ ห่างหายกันไปโดน บ่ได้เข้าไปโคกหนองนาโดนแล้ว มื้อนี้ เอ่อมีบินของ โคกหนองนาครับบ่าวนิพนธ์ ไปส่งที่โคกหนองนา มื้อนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าเข้าไปส่งวัสดุอีกแล้ว ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังอีกเนาะเพราะว่าไอ้วิโรจน์พาเพื่อนเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในหั้น ว่าบ่าวตาก็บ่ได้ไปค่าเฮ็ดงานครับ ใครเฮ็ดงานก็บ่ได้ไปหัน จักเทื่อโดนเติบแล้ว มื้อนี้ก็เลยจะได้ส่งของครับ ส่งหินทรายแล้วก็ปูนครับ หรือเพิ่นจะไปเฮ็ดคอกหมูหม้องเก่าบ่เพิ่นเฮ็ดออกอีกบ่หรือจั่งใดเนี่ยก็ถ้าไปรับชมกันครับเดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าขออนุญาตขึ้นของก่อนเนาะนะครับ อ่า เรียบร้อยหกถุง หินทรายย่างในคิวครับไป พอกันอยู่โคกตรงหน้า หอดเป็นที่เรียบร้อยครับถ่ายเบิ่งครับ สร้างวีโรดหรือสร้างใดเฮ็ดงานอยู่นี่ บ่ละ หอดนะครับเป็นที่เรียบร้อยลงปูนเรียบร้อยครับ โอ้สร้างเพิ่นบ้านอยู่นี่ตลอดเลยนี่ โอ้ มาเป็นหมอนี่ <laughs> ดำเลย ดำเลย บ่ได้มาโดนแล้วเพิ่นทุบหมองนี่ออกแต่เพิ่นสิเฮ็ดหยัง สิเฮ็ดหยังสร้าง
เฮ็ดเป็นของกินข้าว
หมองกินข้าว บ่ได้มาโดนเลยเด้ โดนเติบบ่ได้ เฮ็ดเฮ็ดหมองนี่ บ่ได้ต่อเติมหมองใดอีก อืม ได้การได้การ พอพอพอ สำรวจพื้นที่ครับบ่ได้มาโดน ฮ้อน ครับ พากันดำหินดำทรายแล้ว จังไดก็กลับ น้องที่เอาจะเฮ็ดหยัง ปลูกหญ้าปลูกหยังใส่แล้ว ไปครับ ฝุ่น คอกหมูก็อยู่ข้างใต้ครับบ่ได้ลงไปเมืองเลยเป็นเพิ่นจะเอาเฮ็ดคอกหมูเพิ่นบ่ได้เอามาครับเอามาเฮ็ดเอามอง มองไอ้เฮ็ดไอ้ กับคงกับข้าวหม้องเพิ่นกินหม้อง ห้อง กินข้าวครับ นอนเว้นก็เป็นหยังนี่ ฮ้อน เอาคู่หูไปทางใดซะ
ได้แบบแล้ว ตา นี่ไงที่
ไอ้ให้ต้มไหม เราได้เงินปาล์มหลายเที่ยวเลยเด้เรา เราลงเอาเราเอาปาล์มไปขายเทื่อละรถไถรถไถรถ
ได้กับมันยังเราไป
<laughs>
เสียเสียสตามแล้วเราประมาณประเทศก่อสร้าง
ไปครับไปไปกับเขาไอ้ดอทวะ ลูกน้อง
ไปไปเขาทีม ไปฟัน
เหรอ โอ้ ขยันนะขยัน เอาแบบขยันขยัน รถผู้ใดเราจะไปแก้แบบ ได้ให้ออกไปเอาให้เอาบิ๊กเอ็มไปแก้ให้
เออ
หึ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย แปด แปดบาท เอาสิบไปเลย
ให้ออกไปเอาให้นี่วะ
เอาแล้ว
แบบไหม
เอาให้เอาแล้ว ออกเทพไปเลยดิ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเมืองบินก่อนว่ามีไอ้อันนี้บ่ไอ้มีคิวส่งบ่เดี๋ยวจะออกไปเอาให้
ไปเอาดิเพราะว่าไอ้ที่เทศอ่ะ จากกัมพูชาครับ
โอ้ยแดดร้อนเอาเอาแต่เช้าขนาดมื้อนี้ ได้
ไปแล้ววะ
ได้ได้ออกไปเมืองให้
ไปแล้ววะ ไปไหน ฮะ ไม่นี่วะ
แต่ก่อนเดี๋ยวไปเอาแบบมาให้
โอเค
ไปครับ กลับบาดนี่แล้วแล้ว โซ ออกไปเอาจะกลับไปเอาแบบให้บ่าวนิพนธ์ก่อน เพราะว่าเฮาเฮาเอาแบบไปที่เงื่อน โดนๆพุ่น บ่ได้ บ่ได้เอามาคืนเพิ่นจักเทื่อเจ้านั่นเจ้านี่มายืมไปแน่ คนใกล้ๆกันนะพี่น้องกันยืมไปต่อไป บาดนี้เริ่มเอาแบบมาคืนเพิ่นครับ เฮาจะกลับไปเอาแบบ มาลงให้บ่าวนิพนธ์แล้วให้เพิ่นเพราะเพิ่นว่าเพิ่นจะเทแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นจะเท เพิ่นจะเฮ็ดไอ้มอง ห้องห้องหยังล่ะห้องกินข้าว เพิ่นจะเอาโต๊ะเอาหยังกินข้าวไปแล้วมั้ง แต่ยังบ่รู้จักนำเพิ่นเนาะ กระถามึงพุ่นละตอน แล้วอีกรอบนึง เดี๋ยวมาอัปเดตให้มึงครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้มึงเพราะมันก็บ่ค่อยได้มาครับบ่าวตาก็ยากลำเบียกลำงาน บ่ได้มาก็โดนเติบแล้ว เห็นแต่บ่าวนิพนธ์ถ่ายคลิปไปทางเล่าวก็ เพิ่นก็ไปก็โดนเติบเพิ่นหาก็มาเพิ่นถามเพิ่นว่าเพิ่นหาก็มาได้สองมื้อครับเพิ่นไปก็บ่กล้าเข้ามาครับไอ้บินอยู่ผู้เดียวก็บ่กล้าเข้ามา ไอ้ มาโคกหนองนา มื้อไอ้บ่าวนิพนธ์อยู่กับจังเข้ามาครับ ไป เฮ้ย จริงจังกันนะ ไปไปกัน <laughs> เดี๋ยวเข้าไปเมืองบินอีกก่อนครับ ว่ามันมีบินส่งของอีกบ่ เดี๋ยวบ่าวตาจะออกไปเอา แบบ ให้บ่าวนิพนธ์เนาะ เดี๋ยว บ่าวตาคำตะกร้าก็ขอปิดคลิปเพียงนี้ครับผม ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บ่าวตาคำตะกร้าครับผมเดี๋ยวบ่าวตาคำตะกร้าจะไปอัปเดตตอนที่แล้วเสร็จสิ้นพุ่นละภารกิจไปทางเลยโคกหนองนาบ่ไอ้ วิโรจน์พาเพื่อนวิโรจน์พาเพื่อนเพิ่นเฮ็ดแล้วพุ่นละเดี๋ยวบ่าวตาจะเข้าไปอัปเดตให้เมืองมื้อใดว่างเนาะ มื้อใดว่างเดี๋ยวจะเข้าไปอีกรอบนึงครับมื้อนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม